วาสนาของคนเนี่ยมันวัดกันบ่ได้เด้อีหลีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครโชคดีก็ขอให้โชคดีตลอดไปก็ขอให้ทุกคนสมหวังทุกประการแต่ถ้าคนไหนที่รู้สึกแย่ในหัวใจวันนี้เราไม่มีวาสนาเราก็ต้องใช้บุญแสวงซอยเหลือเจ้าของนะคะอ่าสู้มาแล้วในต่างแดนงานคุณค่าของตัวเองอิสระมีเงินในกระเป๋าไม่ต้องไปรอขอแต่สามีเพราะว่าสามีเราไม่เหมือนคนอื่นไม่ได้ให้ได้เหมือนคนอื่นนะตรงนี้เราต้องมาวัดตอนที่เรามาอยู่ด้วยกันนะคะมาวัดเอาชีวิตความเป็นจริงหนึ่งเขาไม่ได้เลวร้ายเกินไปเขาดูแลเราตรงนี้ได้แต่เขา support ในส่วนที่เราต้องการ support ครอบครัวไม่ได้โอเควัดสิคะ อืมลุกสิคะสู้สิคะทำเองสิคะสองมือก็มีอ่ะจบในข้อนี้นะคะแล้วมามองในกลุ่มเพื่อนที่มารู้จักกันในต่างแดนนะมามองในหมู่เพื่อนตรงนี้โอ้เขาดีจังเนาะเขาโชคดีเนาะเขาได้เป็นคุณนายอันเขาบ่ได้เฮ็ดงานผัวเขาก็ให้อย่าเสียเวลาไปวัดตรงนั้นเพื่อนคือเพื่อนถ้าคุยกันแล้วเขาไม่เหยียบย่ำเรามีความสุขเป็นเพื่อนกันในต่างแดนช่วยเหลือกันได้คุยกันสนุกเฮฮาแก้เหงาคลายเหงาเออเจอกันชนแก้วดื่มจบ เพราะนั่นคือรางวัลชีวิตสำหรับยายจ๋ามองเพื่อนเป็นรางวัลชีวิตเพื่อนที่ดีให้กำลังใจนะคอยช่วยเหลือบ้างเป็นบางครั้งคราวอันนี้ถือว่าบุญโชคดีมากเพราะเราเดินมาที่นี่เพียงคนเดียวเราจะเอาคนอื่นมาเป็น เป้าหมายชีวิตของเราไม่ได้ และเอาเอาตัวเองที่อ่าสิ่งที่เราได้ในปัจจุบันเนี่ยไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่ได้เช่นกันนะคะเออจงรู้ซึ้ง อยู่แก่ใจว่าเราได้อะไร นะอ่าจงภูมิใจ ในสิ่งที่เราได้มา และทำได้ในสิ่งตรงนี้ที่สามีเขาผลักดันให้นะคะ จงอย่าเอาผัว ของเราหรือสามีของเราไปเปรียบเทียบกับสามีคนอื่นอ่าและถอยหลังมาว่าบุญวาสนาเราได้แค่นี้ นะหญิงเก่งหญิงแกร่งนะคะมีผัวดีเนาะให้เงินนั่นก็คือหญิงผู้โชคดีแต่บอกเลยว่าหญิงเก่งหญิงแกร่งหญิงที่โชคดีที่สุดนะคะคือ ผัวให้ก็หนึ่งได้นะทำงานเองได้สองนะคะสามนะผิดพลาดในวันข้างหน้าเรามีเงินในกระเป๋าป้องกันตัวเองได้ตลอดเวลานะคะถึงแม้เราจะอยู่ใน step กับสามีก็อย่าลืมเด้อพี่น้องมันไม่มีอะไรแน่นอนและถาวรนะคะก่อนที่คุณจะเอาความโชคดีของคนอื่นมาข่มว่าฉันไม่ได้ทำงานฉันอิสระฉันใช้เงินได้อ่าวันนี้นั่นคือในรอบของความโชคดีแต่ถ้าวันหนึ่งคุณพลาดคุณจะน่าสงสารกว่าคนที่ทำงานงอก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  แล้วมีเงินในกระเป๋าตัวเองเด้ออย่านับเงินในกระเป๋าผัว ถ้ามันยังบ่มาอยู่กับตัวนะ อย่าบอกว่าชีวิตฉันสำเร็จแล้วทุกเรื่องราวเพราะมันยังบ่มีถึงจุดจบนะบทเรียนชีวิตอยู่ไปจนถึงวันตายจากกันนะคะอืมแก่เฒ่าหรือเลิกลากันโน่นเนาะหาผัวใหม่ก็เปิดสมุดเล่มใหม่นะคะไม่มีวันจบพี่น้องเพราะฉะนั้นนับถอยหลังไปเลยว่าชีวิตที่ผ่านมาจากวันนั้นถึงวันเนี้ยชั่วโมงเนี้ยโอเคเราโชคดีเราทำได้เรารักษาความโชคดีเราได้โอ้ยขอบคุณขอบคุณพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงตั้งสติและเตรียมพร้อมรับนะรับอย่างมีสติยังมีเงินในกระเป๋าเออยังมีสิ่งสำรองอันนี้คือหัวใจ เตรียมพร้อมกันไว้หรือยังเนาะโอ้ยว่าแล้วก็ไปเด้อน้องมุ้ยสิมาฮับไปเที่ยวนี่ผัวเที่ยวเป็นครั้งแรกเด้อในรอบปีนี้ไปไปไปเจอพี่ไม้กันมื้อนี้